กรณีอุ้มบุญมีเสียงเรียกร้องอย่างมากนะคะจากหลายๆภาคส่วนว่าน่าจะเข้าไปจัดการอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะแนวทางกฎหมายของภาครัฐค่ะพร้อมๆกันไปก็มีแนวทางที่จะทบทวนกฎหมายเกี่ยวกับการอุ้มบุญแต่การที่จะตั้งหลักคิดว่าเนื้อหาในกฎหมายควรจะครอบคลุมเรื่องใดบ้างนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์ค่ะควรจะเริ่มต้นตั้งหลักคิดยังไงดีคะเกี่ยวกับแง่กฎหมายเรื่องอุ้มบุญนะคะ
คือประเด็นเรื่องการท้องแทนเรื่องการใช้เทคโนโลยีมาช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ยนะคะพอมันเป็นข่าวระลอกเนี่ยว่าด้วยการอุ้มบุญท้องแทนเนี่ยเราจะไปมองเป็นกรณีประหลาดเพราะว่ามันก็จะมีแง่มุมที่เรารู้สึกว่าเออแปลกดีเนี่ยอยู่หลายอย่างใช่ไหมคะแล้วพอเห็นว่าประหลาดปุ๊บเราก็จะเรียกร้องว่ารัฐต้องเข้าไปจัดการควบคุมกำกับต้องมีกฎหมายต้องมีมาตรการต่างๆทันทีนะคะจริงๆมันมีเรื่องที่คิดว่าก่อนที่จะไปคิดว่ากติกาควรจะเป็นยังไงเนี่ยควรจะตอบคำถามใหญ่ๆนะคะแง่มุมที่สำคัญสำคัญเนี่ย อยู่สักสามเรื่องนะคะเรื่องแรกคือเรื่องสิทธิ์นะคะสิทธิเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการควบคุมกำกับนะคะแล้วก็เรื่องท้ายสุดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของใจเรื่องของความผูกพันทางอารมณ์ความเอื้ออาทรของคนในเรื่องสิทธิ์เนี่ยอาจจะเป็นแง่มุมที่คุณณัฐฐาได้ยินบ่อยมากระยะนี้นะคะใครๆก็จะพูดถึง สิทธิ์ในการเป็นพ่อแม่นะคะสิทธิ์ในการเจริญพันธุ์และอื่นๆนะคะ ทีนี้ ก็พอพอมองในเรื่องสิทธิ์เนี่ยก็แปลว่าเราเชื่อว่าคนเนี่ยควรจะเป็นคนตัดสินใจเองเลือกเองว่าด้วยการเจริญพันธุ์นะคะรวมทั้งฝ่ายผู้หญิงที่คิดว่าจะรับจ้างท้องแทนคือพอใช้คำแบบนี้มันจะฟังดูไม่ค่อยดีแต่ก็คือเขาเขารู้สึกว่า เขาอยากจะ เข้าไปรับจ้างอ่ะเพราะมันมีค่าตอบแทนที่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะคนมีสิทธิ์เลือกเองตัดสินใจเองไหมว่าเขาจะทำยังไงกับร่างกายของเขาจะทำยังไงกับการเจริญพันธุ์ของเขาขณะนี้พอเรารู้สึกว่ามันของแปลกเราอยากให้รัฐห้ามเข้าไปกำกับนะคะห้ามรับจ้างท้องแทนห้ามมาใช้บริการเทคโนโลยีเพื่อให้ได้เป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำถามก็คือแล้วเราเป็นใครเราจึงจะไปตัดสินใจแทนคนอื่นเขานะคะสิทธิ์เหล่านี้ควรจะถูกรับรองหรือไม่อย่างไรนะคะว่าว่าคนอยากจะทำยังไงกับร่างกายตัวเองอยากจะทำยังไงกับเรื่องของการเจริญพันธุ์สิทธิในการเป็นพ่อแม่คืออะไรนะคะอะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คงจะต้องคิดให้ดีๆทีนี้คำถามอีกชุดหนึ่งว่าด้วยเรื่องสิทธิ์เนี่ยก็คือสภาพความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยระหว่าง คนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสูงมาใช้บริการมาซื้อบริการนะคะใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ผู้ให้บริการนะคะคุณหมอและบริษัทที่เกี่ยวข้องนะคะกับผู้หญิงที่ เข้าไปรับจ้างท้องแทนซึ่งพอเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าฝ่ายท้องแทนเนี่ยนะคะมีกำลังทางเศรษฐกิจ ต่ำกว่าเยอะนะคะมันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมอย่างไรนะคะ
ค่ะ แล้วเรื่องสิทธิ์ของเด็กที่จะเกิดมานี่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะคะเพราะว่าเลือกเกิดก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วแล้วผ่านกระบวนการการอุ้มบุญบางทีเกิดมาแล้วถูกทิ้งอย่างเงี้ยค่ะควรจะต้องนึกถึงยังไงคะ
คือคือในเรื่องของสิทธิ์เนี่ยมันจะมีหลายมุมที่จะต้องพิจารณาดูให้ดีๆนะคะก็นั่นจะนำมาสู่ประเด็นว่าด้วยการควบคุมกำกับนะคะว่ารัฐเนี่ยควรจะกำกับในเรื่องอะไรอย่างไรการกำกับที่ว่านี้เนี่ยนะคะควรจะนึกถึงหรือว่าเคารพในเรื่องของสิทธิ์ไปด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้
ค่ะ
ถ้าเราไปดูแนวโน้มวิธีที่หลายๆรัฐเขาจัดการเนี่ยนะคะบางรัฐใช้วิธีห้ามเลยนะคะห้ามเลยแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวดูแลในกรณีที่มีการไปใช้บริการแบบนี้นะคะในขณะที่บางรัฐไม่ห้ามแต่ไม่ช่วยนะคะก็แปลว่าถ้าเกิดปัญหาวุ่นวายนะคะเนื่องจากรัฐไม่ห้ามเนี่ยก็ต้องไปจัดการกันเองความจริงตัวอย่างแบบนี้ เราอาจจะเห็นหลายกรณีในประเทศไทยนะคะ
ค่ะแต่ก็ได้กลายเป็นกรณีที่พอประเทศอื่นๆเนี่ยห้ามก็กลายเป็นว่าเหล่านั้นก็ไหลมาใช้บริการในประเทศไทยนะคะกลายเป็นปัญหาอีลุงตุงนางระหว่างประเทศไปด้วย
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องที่จะต้องคิดใคร่ครวญให้ดีๆเพราะมันจะมีระหว่างเรื่องของสิทธิ์กับการกำกับควบคุมและการคุ้มครองนะคะจะทำยังไงไม่ให้มันเทไปในทางใดทางหนึ่งจนกระทั่งละเลยเรื่องอื่นนะคะซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นว่าด้วยเรื่องของจิตใจความรู้สึกผูกพันของคนนะคะเรื่องนี้ใครจะเป็นคนตัดสินนะคะเราจะเราจะไม่คิดใคร่ครวญในเรื่องแบบนี้เลยหรือเปล่านะคะความรู้สึกอยากเป็นพ่อแม่ของคนเนี่ยนะคะที่อยู่ในสังคมที่เชื่อว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ต้องมีลูกเป็นของฉันเองไม่ใช่ลูกคนอื่นไปรับเลี้ยงก็ไม่เอานะคะต้องเป็นลูกของฉันเองเนี่ยนะคะความรู้สึก ปรารถนาอย่างรุนแรงแบบเนี้ยเราควรจะทำยังไงนะคะความรู้สึกผูกพันระหว่าง ตัวพ่อแม่ที่มาซื้อบริการอุ้มบุญนะคะกับตัวหญิงผู้ที่รับจ้างท้องแทนนะคะกับตัวเด็กและอะไรอื่นๆเนี่ยนะคะคงจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปหลายอย่างเลยทีเดียว
ดูเหมือนประเด็นของไทยที่กำลังพยายามที่จะถกเถียงกันหนึ่งในการพยายามที่จะอุ้มบุญก็คือจะต้องให้อุ้มบุญได้แต่ว่าจะต้องให้เฉพาะคนในครอบครัวหรือว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมาเป็นคนที่ท้องแทนแทนที่จะไปว่าจ้างหรือพูดง่ายๆว่าอุ้มบุญก็อุ้มบุญอุ้มบุญเชิงพาณิชย์เนี่ยจะต้องห้ามไปเลยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาสู่แนวคิดได้ไหมคะ
พอมีคนพูดถึงเรื่องการท้องแทนเนี่ยจะมีมีการพูดทันทีว่าห้ามกระทำในเชิงพาณิชย์นะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องไม่ควรจะเป็นการซื้อขายคำถามพวกนี้ก็คงจะต้องคิดดูให้ดีๆเช่นเดียวกันนะคะว่าถ้ามีกฎหมายแล้วนะคะห้ามซื้อห้ามขายห้ามเชิงพาณิชย์เนี่ยนะคะในที่สุดแล้วคนเนี่ยนะคะจะยอมทำตามยอมยอมเคารพในกฎหมายนั้นหรือไม่เพราะความปรารถนาจะเป็นพ่อแม่เนี่ยนะคะก็สูงมากเช่นเดียวกัน คือวิธีตอบโจทย์เนี้ยตอบโจทย์ที่เป็นสูตรสำเร็จเร็วๆทันทีว่าห้ามอุ้มบุญเชิงพาณิชย์แล้วจบเนี่ยไม่ใช่เช่นนั้นนะคะประเด็นมันซับซ้อนมากอย่างที่ได้เรียนไปนะคะว่าคงจะต้องคิดถึงเรื่องของใจของคนความปรารถนาของคนไปด้วยพร้อมๆกับเรื่องของสิทธิ์นะคะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คงจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องคิดใคร่ครวญก่อนจะออกมากลายเป็นกฎหมายไปในบางทิศทางหรือว่าเป็นมาตรการของรัฐที่จะกำกับไปในบางทิศทาง
จะดูแล้วก็คงจะต้องซับซ้อนมากขึ้นควบคุมยากมากขึ้นนะคะเทคโนโลยีก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็มีมาเพื่อที่จะเข้ามาสู่การให้บริการมากขึ้นคนก็ฐานะดีขึ้นทางเลือกก็มากขึ้น ถ้าไม่มีโจทย์ที่หรือว่าไม่มีแนวคิดคำตอบที่จะเป็นคำตอบแบบครอบจักรวาลได้พอที่จะมีแนวคิดว่า ควรจะออกมายังไงไหมคะอาจารย์
คือคือถ้าจะให้ตอบว่าควรจะต้องทำยังไงเนี่ยดิฉันก็ยังต้องระมัดระวังมากๆเพราะมันก็จะมีเรื่องของสิทธิ์เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการข้ามพรมแดนและความปรารถนาของคนนะคะที่ในที่สุดแล้วเนี่ยข้อห้ามจะเอาไม่อยู่นะคะ
ค่ะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมีหลายๆมิติที่จะต้องคำนึงถึงกันนะคะอย่างน้อยวันนี้อาจารย์ชลิดาภรณ์ก็ได้ฉายภาพถึงปัจจัยต่างๆที่ซับซ้อนกันอยู่เรื่องของมาตรการควบคุมกำกับการอุ้มบุญค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ